ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมได้เข้ามานั่งอยู่ในตัว ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นะครับ E-Coupe นะครับ รถคันนี้เนี่ยได้เข้ามารับบริการติดตั้งตัวจอ Android ตรงรุ่นนะครับ เป็นของ สองศูนย์เจ็ด เลย แล้วก็มีกล้องมองหลังนะครับ มาดูงานติดตั้งฮาร์ดแวร์กันก่อนนะครับ ทุกอย่างเนี่ยติดตั้งเข้าไปจอเก่าออก จะเป็นตัว bracket ข้างหลังจอเนี่ยจะเป็นฝาปิด ไม่เห็นด้านหลังเลยนะครับ จอตัวนี้เนี่ยมีขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ เป็นจอตัวล่าสุดนะครับ ที่มีสเปคตัว ซี พี ยู เนี่ยโรงงานจะเรียกว่าเป็น ซี พี ยู X ซี พี ยู X เนี่ยจะเป็นสเปคที่ ซี พี ยู ที่เร็วที่สุดละตอนนี้นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งตัว RAM หรือว่า ROM สูงๆเลยนะครับ เหมือนเวลาที่เราซื้อคอมพิวเตอร์นั่นแหละนะครับ ทำไมแต่ก่อนนี้เนี่ย ซี พี ยู ยิ่งแรงนะครับ ตัวผลิตภัณฑ์ยิ่งแพงนะครับ เอ่อ แล้วก็ จี ยู ไอ ตัวนี้เนี่ยจะมี จี ยู ไอ ใหม่เข้ามาแล้วนะครับ จะเป็นหน้าแบบนี้นี่เลยนะครับ เมนูจะค่อนข้างดูไฮโซนิดนึงนะครับ อ่ะ ทีนี้เรากลับไปดูที่ในส่วนของหน้าเดิมโรงงานก่อน หน้าเดิมโรงงานเนี่ยอะไรก็ตามที่เราเคยใช้งานได้ยังคงใช้งานได้ตามปกตินะครับ เวลาที่เราจะเข้าเนี่ยเราก็เลือกเข้ามาที่หมวด เอ ยู เอ็กซ์ ก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยตัวระบบก็จะทำการสลับภาพแล้วก็สลับสัญญาณเสียงเข้าไปนะครับ ตัวสกรีนตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับตัวการ์ดจอแล้วก็การแสดงผลที่เป็นแบบ แอล จี Certified นะครับ ซึ่งเป็นสเปคที่ดีที่สุดที่โรงงานตอนนี้สามารถที่จะทำได้ละนะครับ สเปคตัวนี้จะไม่ได้เหมือนกับสินค้าที่ถูกขายอยู่ใน AliExpress นะครับ หรือว่าใน eBay นะครับ คนละเรื่องกันนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามานั่งดูว่าสิ่งที่เขาจะทำงานได้เนี่ยเขาทำงานอะไรได้บ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราป้อนสัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้าไปละนะครับ จอความคมชัดเป็นแบบ เอช ดี นะครับทั้งหมดเนี่ยเราสามารถที่จะลงแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยเข้ามาเก็บที่ตัวจอได้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าสีสันสดใสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่า YouTube ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ สักคันหนึ่งอ่ะคันนี้ก็ได้ จะมีโฆษณานะครับ เราก็รอให้โฆษณาสคริปต์ไปก่อนนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยเราปรับจากปุ่มกดบนพวงมาลัยเดิมได้เลย เห็นไหมครับว่าภาพมันชัดมาก Zoom in Zoom out ได้นะครับ ภาพคือชัดคือชัดจริงๆนะครับ ผมไม่ลง detail รายละเอียดยิบย่อยนะครับ จะแรมกี่กิก ตัวอะไรยังไงเป็นแบบไหน ดูกันเอาเองเลยครับว่า เสถียรไหม ภาพคมชัดไหมนะครับ เนี่ยครับ ชัดคือชัดจริงๆ รถคันนี้เป็นหลังคาแก้วด้วยนะครับ ผมให้ดูเลย เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในรถเนี่ยแสงแดดจะเต็มไปหมดเลย ตัวจอเนี่ยมีระบบ ไอ พี เอส ตัด การสะท้อนของแสงแดดนะครับ อาจจะให้เห็นนิดนึงบ้าง เพราะคันนี้คือกระจก เอ่อ คือหลังคาเป็นหลังคาแก้วนะครับ อ่า แล้วก็ ถัดมานะครับ ผมจะให้ดูในส่วนของ เอ่อ การใช้งานนำทาง Google Map ใช้งานตามปกตินะครับ ทีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ เลือกค้นหาสถานที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยค้นหาได้หมดนะครับ อันนี้ภาษาอังกฤษ อันนี้ภาษาไทยนะครับ สั่งงานด้วยเสียงนะครับ สยามพารากอน ปึ๊บ ขึ้นละ ค้นหาเจอปุ๊บเรากดเริ่มครับ ระบบก็จะทำการ นำทางเราไปนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปุ๊บ พอถึงแยกปุ๊บ เขาก็จะพูดให้เราว่าเราต้องเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ย <coughs> จะมีในส่วนของการแบ่งสกรีนนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ตัวนี้สามารถที่จะแบ่งสกรีนได้นะครับ นี่ เล่น สอง แอปพลิเคชัน พร้อมกันได้ ถ้าเราไม่ต้องการละ เราก็กดออกปุ๊บ ก็กลายเป็น แมปอย่างเดียวนะครับ ถัดมานะครับ จะมีอย่างอื่นอีก มีอะไรอีกบ้างนะครับ อ่ะ ก็จะมีในส่วนของดูทีวีออนไลน์นะครับ Netflix เข้าได้จริงๆนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ sign in ตัวตนเข้าไป แต่ให้ดูแค่ว่า โอเค มันเข้าได้จริงๆนะ นะครับ แล้วก็มีดูทีวีออนไลน์นะครับ ผมจะไปอย่างเร็วเลย ทั้งหมดเนี่ย เราสามารถที่จะ sign in account ตัวเราเองเข้าไปนะครับ จะโหลดแอปพลิเคชันอะไรเข้ามาเก็บ โหลดเข้ามาเก็บได้ทั้งหมดเลย แล้วก็ในตัวสุดท้ายเนี่ย จะเป็นในส่วนของกล้องมองหลังนะครับ ผมมีตัด มีติดตั้งกล้องมองหลังของ QCAM เข้าไปนะครับ จะเห็นได้ว่า ภาพค่อนข้างคมชัดนะครับ ทั้งกลางวันและกลางคืน เพราะกล้องตัวนี้เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ Made in Korea ทำที่เกาหลีแท้ๆนะครับ มีระบบปรับแสงอัตโนมัติในที่มืดนะครับ แล้วก็มีเส้นเลี้ยวตามการหักเลี้ยวพวงมาลัยนะครับ พี ดี ซี Sensor ทุกอย่างเนี่ยยังคงใช้งานได้ตามปกตินะครับ ถ้าเราคืนเกียร์นะครับ ก็จะตัดกลับ แป๊บนึงก็จะตัดกลับมาในสู่หมวดที่เราใช้งานอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ อ่ะก็จะเป็นคร่าวๆเนี่ย ผมก็จะทำรีวิวให้ดูนะครับสำหรับตัว ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด ตัวนี้นะครับ ในตัว จี ยู ไอ ตัวใหม่ ซี พี ยู ใหม่นะครับ จะเห็นได้เลยว่าที่ผมเล่นมาเนี่ยไม่มีการเล่นแอปไปปุ๊บหมุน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 นะครับ รอนู่นรอนี่ไม่มีแฮงไม่ต้องมานั่งปิดแอป อะไรต่างๆนะครับ ให้ดูว่าความเสถียรของตัวผลิตภัณฑ์การใช้งานจริงนะครับ จอโอเคไหมนะครับ ก็ผมฝากผลงานตัว ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากติดตามผลงานของ ทู ดิน Thailand เอ่อได้ ได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ YouTube Channel นะครับของ สอง ดิน Thailand นะครับ หรือว่าโทรติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สอง หก ห้า หก หก ครับ ขอบคุณครับ